ก็สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้พามาดู Scoopy นะครับ Scoopy ตัวปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ตัวท็อป ตัวรอง Top นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวรอง Top นะครับ จะเป็นล้อซี่ลวดนะครับ ขอบ สิบสี่ นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีเลยนะครับ เพราะว่าตัวรอง Top ตัวนี้นะครับ จะมีทั้งหมด สาม สีนะครับ มีสีดำนะครับ สีน้ำเงินออกฟ้าๆนะครับ เหมือนเวฟร้อยยี่สิบห้านะครับ แล้วก็สีแดงนะครับ สีแดงเงานะครับ นี่นะครับ ก็วันนี้จะมาคุยเรื่องราคานะครับ ตารางการผ่อนด้วยนะครับ เอามาแบบจบไปเลยนะครับ เผื่อใครสนใจนะ ก็เดี๋ยวผมจะพาเดินดูนะครับ รอบๆตัวรถนะครับว่า สีไหนสวยสุดนะครับ ก็ลองตัดสินใจเอาแล้วกันนะครับ เพราะว่า ผมจะพาทุกท่านมาดูเฉยๆนะครับว่า ชอบสีไหนนะครับ นี่นะครับ เป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะพาไล่ดูสีเลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีแดงนะครับ สีแดงนะครับ แดงเงานะครับ แล้วก็จะมีสีด้านๆนะครับ อยู่ด้านหลังนิดนึงเนาะ อ๋อ สีด้านตัวนี้นะครับ จะเป็นบังลมนะครับ จะเป็นสีด้านทั้งหมดนะครับ สีแดงด้านนะครับ สีน้ำเงินด้าน แล้วก็ สีออกเทาๆนะครับ หรือว่าดำด้านนะครับ นี่ครับ ตรงจุดที่เป็นด้านนะครับ แล้วก็จะมี ตรงนี้อีกจุดหนึ่งนะครับ ที่เป็นด้านนะครับ นี่ครับ ด้านล่าง ด้านล่างนะครับ ที่เรานั่งนะครับ ใต้เบาะนั่งเนาะ จะเป็นด้านทั้งหมดนะครับ นอกนั้นนะครับ เป็นแบบเงานะครับ สีดำก็เป็นดำเงานะครับ สีน้ำเงินก็เป็นน้ำเงินเงานะครับ แล้วก็แดงก็แดงเงาเลยนะครับ แล้วจะมีกระจกนะครับ กระจกจะเป็นสีตามตัวรถเลยนะครับ ที่เป็น สีรถเลยเนาะ นี่ครับแบบเนี้ย แล้วก็จะมีครอบนะครับ ครอบหน้าปัดเรือนไม้นะครับ จะเป็นสีบรอนซ์เหมือนกันหมดนะครับ นี่สีบรอนซ์นะครับ แต่สติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์จะเป็นลายเดียวกันหมดเลยนะครับ เป็นลายแบบเดียวกันเลยนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีตัวหนังสือนะครับ ด้านหลังนะครับ เป็นสีทองนะครับ ทุกสีใช้สีทองหมดนะครับ นี่นะครับ จับหลังเป็นสีดำนะครับ ล้อก็เป็นล้อขอบสิบสี่นะครับ สิบสี่ล้อซี่ลวดนะครับขอบสิบสี่ล้อหน้านะครับเบอร์แปดสิบทับเก้าสิบนะครับเป็น ไอ อาร์ ซี นะครับขอบสิบสี่นะครับ ล้อหลังก็เป็น อ่าเก้าสิบนะครับทับเก้าสิบขอบสิบสี่นะครับเป็น ไอ อาร์ ซี เหมือนกันนะครับ เป็น หน้าหลังเลยนะครับ ไอ อาร์ ซี นะครับเป็นลายไฟเนาะ นี่ครับ ก็เครื่องเครื่องยนต์นะครับเป็น อี เอส พี นะครับเป็นบล็อกใหม่นะครับตัวนี้มีการสตาร์ทเท้ามาให้ด้วยนะครับตัว รอง Top เนาะมีการสตาร์ทเท้านะครับมาให้นะครับ ก็หลายๆท่านนะครับอาจจะรู้แล้วหรือว่าหลายๆท่านอาจยังไม่รู้นะครับวิธีสตาร์ทเท้านะครับยังไงเป็นทำยังไงนะครับ ก็คือให้เราเปิดกุญแจนะครับเปิดกุญแจไปตำแหน่ง on นะครับ แล้วก็กำเบรกหนึ่งข้างนะครับแล้วก็ขาตั้ง คู่นะครับขึ้นแบบนี้นะครับแล้วก็เหยียบคันสตาร์ทนะครับ เหยียบด้วยนะครับกำเบรกหลังด้วยนะครับถ้าไม่กำเบรกนะครับจะสตาร์ทไม่ติดนะครับ ก็ถ้าคนรู้ก็ดีไปนะครับแต่ถ้าคนไม่รู้เนาะบอกคนไม่รู้นะครับวิธีสตาร์ทเท้านะครับ เป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่นะครับบล็อกใหม่ตัวนี้นะครับ แล้วก็โช้คหลังนะครับตัวนี้เป็นสีเทานะครับตัว Top เป็นสีดำนะครับแต่สีบรอนซ์ในสีเทาเนาะ แล้วก็ ตัว Top จะเป็นสีดำนะครับจะต่างกันนะครับ นี่ดูพักเท้านะครับ แบบเท่ๆเลยครับพับเก็บ นี่ครับเนียนๆเลยครับเป็นสี เป็นอลูมิเนียมนะครับอลูมิเนียมตัวนี้นะครับ สีอื่นก็เหมือนกันนะครับเหมือนกันนะครับ อ่าเดี๋ยวดูใต้เบาะนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับ ใต้เบาะก็ใหญ่มากนะครับสามารถเก็บหมวกกันน็อกเต็มใบได้นะครับ วางเต็มใบได้เลยนะครับเวลาเราวางนะให้หมวกให้วางกระจกนะครับไปด้านหน้านะครับ นี่สติ๊กเกอร์ตัวนี้นะครับมี อัตราการประหยัดน้ำมันนะครับระบอก ซี ซี นะครับ ก็อัตราการประหยัดน้ำมันอยู่ ห้าสิบหกจุดหก กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ นี่ครับใต้เบาะนะครับ ก็คล้ายๆตัวเดิมอะเนาะเพราะว่า ตัวนี้ครับผมไปดูเลยนะครับคล้ายๆกันมากนะครับ อาจจะเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ กล่องยูบ็อกก็เท่ากันนะครับ กุญแจนะครับเป็นแบบล็อกสองชั้นนะครับสามารถนะครับ ล็อกคอครั้งหนึ่งแล้วนะครับเราสามารถดันตัวนี้ปิดไปอีกชั้นหนึ่งนะครับเวลาเราเปิดเราก็ใช้ หัวกุญแจแบบนี้เนาะ เวลาหมุนเราก็เอาให้ตรงล็อกนะครับถ้าไม่ตรงล็อกมันจะบิดไม่ให้ออกนะครับ นี่นะครับ แล้วเวลาเปิดเบาะนะครับเราก็หมุนมาตำแหน่งนี่ครับตัวเล็กๆเนี่ยเราก็กดนะครับนี่คือเปิดเบาะนะครับ เนาะ แล้วก็จะมีที่แขวนนะครับถุงหรือว่ากระเป๋านะครับสามารถแขวนได้นะครับ พับเก็บได้สวยๆเลยครับแล้วก็จะมี ที่ชาร์จแบตเตอรี่มือถือนะครับที่มาให้นะครับมีมาให้เลยนะครับ เป็นหัว ยู เอส บี นะครับสามารถเสียบชาร์จ มือถือได้เลยนะครับไม่ต้องหาตัวแปลงตัว แต่งเติมอะไรนะครับคือสามารถเสียบได้เลยนะครับเวลาปิดแล้วกดนี่นะครับ ปึ๊บนี้สามารถล็อกนะครับโหสวยๆเลยครับแบบเนียนๆเข้ากับตัวรถเลยนะครับมองไม่ไม่รู้เลยนะครับว่ามีที่เก็บของด้วยนะครับนี่ หน้าปัดเรือนไมล์ก็ประมาณนี้นะครับก็มีบอกทริปนะ มีทริปมีนาฬิกานะครับแล้วก็บอกความเร็วนะครับ Idling Stop นะครับแล้วก็ Eco นะครับ Eco นะครับ ก็พูดผิดขออภัยด้วยนะครับ Eco นะครับ แล้วก็มี Oil Change นะครับบอก เวลาถ่ายน้ำมันเครื่องเนาะถึงระยะแล้วนะครับมันจะขึ้นเตือนนะครับว่า ถึงระยะถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วนะครับเราก็เข้าไปเช็คที่ศูนย์ได้เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เดี๋ยวเสริม Idling Stop นิดนึงเนาะเวลาเราใช้รถนะครับถ้ามีเด็กมี เด็กเล็กๆนะครับยืนอยู่ด้านหน้านะครับ พยายามนะครับอย่าใช้ Idling Stop นะครับให้ปิดซะนะครับปิดกดไปด้านหน้านะครับแต่ถ้าใครอยากใช้นะครับให้กดมาด้านหลังแบบนี้นะครับแล้วก็ ระวังเนาะเวลามันทำงานนะครับจะมีตัว E กระพริบอยู่หน้าปัดเรือนไมล์ตรงนี้ครับจะอยู่ได้ประมาณสิบนาทีนะครับหลังจากนั้นนะครับมันจะต้องสตาร์ทเครื่องใหม่นะครับ ก็เวลาเราไปจอดติดไฟแดงนะครับปุ๊บ หนึ่ง สอง สามนะครับระบบจะทำงานทันทีนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับเครื่องดับเลยนะครับแล้วก็ มันจะกระพริบอยู่ประมาณสิบนาทีนะครับหลังจากนั้นนะครับเราต้องสตาร์ทเครื่องใหม่นะครับแต่ถ้า อยู่ในสิบนาทีนะครับเราสามารถบิดนะครับบิดคันเร่งนะครับปุ๊บ บิดคันเร่งปุ๊บเครื่องยนต์จะติดทันทีนะครับแล้วก็ขับไปได้ต่อนะครับไม่ต้องสตาร์ทเครื่องเนาะ ก็คือ ช่วยประหยัดนะครับเวลาติดไฟแดงนะครับ นี่ไฟหน้าอะไรเป็น แอล อี ดี นะครับไฟเลี้ยวเป็นหลอดมีไส้นะครับหลอดมีไส้นะครับ ไฟหน้านะครับจะมี วงแหวนด้วยนะครับเป็นแบบกลมๆนะครับอยู่ด้าน รอบนอกนะครับอยู่รอบนอกนะครับของไฟเนาะเนี่ยครับ เหมือนโคมไฟครับเป็นเป็นรอบรอบโคมไฟนะครับ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ไฟเลี้ยวหลอดมีไส้นะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับ สวยไหมครับสวยไหม นี่ครับเบาะด้านหลังนะครับทุกสีเหมือนกันเลยนะครับ นี่ด้านหลังจะเป็นสีออกเทาๆนิดนึงเนาะด้านหน้าจะเป็นสีดำนะครับเย็บตะเข็บสวยมากนะครับเย็บลายสวยมากเลยนะครับดู เก็บสวยๆเลยครับ ก็ใครซื้อไปใช้แล้วนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับช่วยคอมเมนต์บอกได้นะครับ มีปัญหาอะไรไหมนะครับ นี่ครับด้านหลังนะครับด้านหลังจะมี ไฟนะครับไฟส่องป้ายทะเบียนให้ด้วยนะครับ นี่นะครับแล้วก็ไฟท้ายนะครับเป็นหลอดมีไส้นะครับยังใช้มีไส้อยู่นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวเนาะ สามารถเปลี่ยนได้นะครับถ้าขาดนะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับไม่ต้องห่วงนะครับ สวยไหมครับ สวยไหม อ่าแล้วก็จะมีจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือระบบ combine brake นะครับ อ่ารถออโต้นะครับ ส่วนมากนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่เนาะ จะมี combine brake มาให้ด้วยนะครับ ก็คือเวลาเราเบรกนะครับ เราสามารถนะครับ อ่า combine brake ก็จะเป็น นะครับกำเบรกหลังนะครับ หรือว่าด้านซ้ายมือเรานะครับ มันจะกระจายแรงเบรกมาด้านหน้าด้วยนะครับ แต่ไม่ใช่ เบรกอยู่จึกเลยนะครับล้อหน้านะครับ คือชะลอนะครับ ชะลอการเบรกนะครับ ให้เราเบรกมั่นใจขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านนี้นะครับ จะเป็นเบรกหน้าเบรกเดียวนะครับ เราด้านขวามือเราเนาะใช้เบรกหน้าเบรกเดียวนะครับ ถ้าบีบบีบแรงๆอาจจะล้อล็อกได้นะครับ เวลาเราเบรกเนาะให้ใช้เบรกหลังให้ ถ้าไม่อยู่จริงๆนะครับ เราสามารถกดเบรกหน้าช่วยนะครับ ให้ใช้เบรกหลังก่อนนะครับ ถ้าไม่อยู่จริงค่อยเบรกหน้าช่วยนะครับ แล้วก็มี parking brake มาให้ด้วยนะครับสำหรับรถออโต้ช่วง หลังๆ Honda เนาะจะทำมาแบบ combine brake เกือบทั้งหมดนะครับ นี่เราล็อกล็อกล้อนะครับกันรถไหลนะเวลาเราจอดที่เอียงหรือว่าลาดชันเนาะ เวลาเราปลดล็อกเรากดแบบนี้นะครับ กดแบบนี้เราก็ปลดล็อกให้เราแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะจุดเด่นนะครับ มีสตาร์ทมือสตาร์ทอะไรให้หมดนะครับ เครื่องยนต์นะครับ เป็นสตาร์ทมือสตาร์ทเท้านะครับ สบายใจได้นะครับสำหรับคนที่กลัวแบตเตอรี่หมดนะครับ มาเดี๋ยวมาดูตารางการผ่อนนิดนึงนะครับ ว่าใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ ราคาตัวรถนะครับ อยู่ห้าหมื่นนะครับ อยู่ห้าหมื่นนะครับ ก็ใช้เงินดาวน์อยู่ประมาณ หมื่นหนึ่งนะครับ อันนี้ดาวน์ผ่านร้านนะครับ ทางร้านจัดเองนะครับหมื่นหนึ่งก็ส่งประมาณ อ่าสิบสองงวดก็สี่พันสองนะครับ แล้วก็ยี่สิบสี่งวดสองพันห้าห้าสิบนะครับ เอ้ยสองพันห้านะครับยี่สิบสี่งวดนะครับ แล้วก็ พันแปดนะครับสามสิบหกงวดนะครับ ก็ไฟแนนซ์ก็ส่งสองพันหกเจ็ดสิบหกบาทนะครับ นี่สามสิบหกงวดนะครับ นี่เบอร์โทรนะครับศูนย์แปดหนึ่งนะครับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าห้าเก้าสองนะครับ สงเกษตรยนต์ฮอนด้านะครับ อันนี้อยู่ที่นครราชสีมานะครับ หรือโคราชนะครับ เผื่อใครสนใจนะลองโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ ก็ศูนย์แปดหนึ่งนะครับเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าห้าเก้าสองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หรือว่าใครอยากดูราคารุ่นไหนนะครับ สีอะไรนะครับ ก็ลองคอมเมนต์มาครับ เดี๋ยวผมจะ ทำคลิปให้ดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับผมทุกท่านนะขอบคุณมากครับผม